คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม NIKKE ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของตู้กาชาตู้ใหม่ครับผมที่จะเข้ามาวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ครับผมนั่นคือตู้ของ HELM นั่นเองนะครับผมนะตัวละครตัวนี้จะมาเป็นตู้กาชาตั๋วทองนะครับเป็นตู้ pick up ที่เข้ามาเป็นตู้แรกเลย โดยทางเว็บ Official ครับผมก็ได้มีการปล่อยในส่วนของข้อมูลของน้องแกมาแล้วนะครับ โดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้เลยครับ หลักๆครับผมนะตัวของ HELM นะครับผมนะเป็นตัวละคร type attack นะครับผม attack นะอาวุธประจำตัวครับผมก็จะเป็น sniper rifle นะครับ skill ครับผม skill burst 3นะครับนะธาตุน้ำนะครับนะโดยมี skill passive ครับผมอันแรกนะครับผมนะจะทำงานเมื่อทำการโจมตีนะครับผมนะกระสุนนัดสุดท้ายจะทำการ buff เพิ่ม critical rate ครับผมนะในส่วนของ normal attack นะครับให้กับปาร์ตี้ 14.64%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ จัดว่าเฮ้ย skill ที่อันแรกถือว่าน่าสนใจมากเลยนะ ต่อมานะครับผมนะก็คือ skill ที่ 2 ครับผมอันนี้คือส่งผลตลอดเวลานะครับผมนะ เมื่อบอสมีการใช้ skill นะครับผมนะที่เป็นวงนะครับผมก็จะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ 3.08% อันนี้ก็คือมันเหมือนกับการขัด skill ของบอสแหละหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ skill ถัดมานะครับผมนะเมื่อมีการใช้ในสถานะ full burst นะครับผม full burst นะครับนะ จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ 11.85% ส่งผลนาน 10 วินะครับ เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็เข้าสถานะนี้กันบ่อยๆอยู่แล้ว และนี่เป็นการ buff ให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ทั้งหมดด้วยนะ ซึ่งสมเป็นที่โหดมากๆนะครับ มี skill crit rate ที่ดีนะครับผมนะ และก็ยังมีในเรื่องของ skill buff ที่ดีตามมาด้วยนะ ต่อมาครับผมนะ burst skill ครับนะ ทำงาน cooldown 40 วินะครับผมนะ ซึ่งถือว่าเป็น cooldown ที่กำลังดีเลย ส่งผลครับผมโจมตีเป้าหมายศัตรู1ตัวที่มี Attack สูงที่สุดนะครับ ความเสียหาย 1,237.5% คือต้องบอกว่าแรงมากเลยนะ แล้วบวกกับไอ้ 1,237.5 เนี่ย มันเป็น damage ของ sniper rifle นะครับ ซึ่งเป็นตัวอาวุธที่ full damage มากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ มันเป็นอาวุธที่ base พื้นฐานสูงกว่าอาวุธทุกชนิดอยู่แล้ว มันเลยกลายเป็นว่าไอ้ 1,237.5% เนี่ย มันเป็นอะไรที่แรงมากๆตามไปด้วยนะครับ และยังไม่จบแค่นี้ครับผมนะ ยังส่งผลต่อเพื่อนๆในปาร์ตี้ครับผมนะ ได้ skill recover ครับผม 34.45% ครับผมเป็นเวลา40เป็นเวลา10วินะครับซึ่ง skill นี้ก็คือ skill ดูดเลือดนั่นเองเพื่อนๆของเราเนี่ยเมื่อทำการโจมตีจะได้รับการฟื้นฟูเลือดนะครับผมนะเป็นเวลา10วิไปด้วยนะครับก็เรียกว่าครบเลยครับนะมีทั้ง skill เพิ่ม damage ครับผมนะถึง2 skill และก็ skill เอาตัวรอดครับผมให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้อีก1 skill นะครับดังนั้นสำหรับ skill นี้จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า damage ก็ดี heal ก็แรงนะครับผมนะจัดว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าเก่งและก็ใช้งานง่ายเลยนะครับสมส่วนครับผมนะสำหรับตู้กาชา pick up ตู้แรกตั๋วทองครับผมที่เข้ามานะครับ ก็ โอเคครับผมนะถามว่าพี่ครับผมตัวละครตัวนี้สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครตัวไหนได้หรือเปล่าคือต้องบอกว่าค่อนข้างจะเทียบยากนะเพราะเนื่องจากว่าตัวละคร sniper นะครับผมนะที่มีรูปแบบการโจมตีแบบนี้นะครับมันไม่มีใครที่ over damage ได้ขนาดนี้นะถึงแม้จะไปเทียบครับผมนะเอาไปเทียบอย่างตัวของหนูอาริสนะครับนะซึ่งก็จะเป็นอาวุธ sniper rifle skill burst 3เหมือนกันนะครับพลังโจมตีนะครับผมนะมันก็เทียบกันไม่ได้นะครับนะ หรือจะเป็นตัวละครแบบตัว damage หนักๆนะครับผมนะอย่างตัวของแม็กเวลนะครับผมแม็กเวลก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ damage ที่หนักๆทีเดียวเหมือนกันขนาดแม็กเวลเนี่ยยัง damage แค่ 813% เองนะครับนะของพลังโจมตีซึ่งบอกว่าเทียบกันแล้วเนี่ยคือยังเทียบกับหนูของ HELM ที่ยังเทียบไม่ติดเลยนะ ส่วนที่เหลือนะครับผมนะก็จะเป็นพวก damage โจมตีอนะครับนะมันก็เลยยังเทียบไม่ได้ คือถ้าคล้ายๆกันมากที่สุดก็น่าจะเป็นกิโยตินแต่กิโยตินเนี่ยเขาจะเป็นการใช้ประเภทการโจมตีประเภทเกี่ยวกับ ปืนกิโยตินมันเป็น Gatling นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะเทียบกันไม่ได้นะแต่ damage เนี่ยต้องบอกเลยว่าแรงกว่ากิโยตินแน่นอนเพราะว่า base พื้นฐานอ่ะมันสูงกว่ากิโยตินอีกต่างหากนะ นะครับผมเนี่ย base ของกิโยตินก็ถือว่าสูงนะครับนะ ถ้า up สูงสุดขึ้นมานะครับผมก็อาจเป็นพันเหมือนกันแต่ว่า แต่กิโยตินก็จะมีในเรื่องของเมื่อใกล้ตายจะได้ damage แรงขึ้นตัวส่วนนี้อีกเรื่องหนึ่งเข้ามาเสริมนะแต่ของ HELM นี่คือจะเป็นลักษณะการ buff ให้กับปาร์ตี้ซึ่งมันใช้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับนะ และยังมีในเรื่องของการอัดและ heal ได้ครับผมซึ่งการอัดและ heal ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับน้อง คล้ายๆกับน้องใครดี คล้ายๆกับRocket Launcher ใช่ไหมครับผม น่าจะเป็นน้องยูนิใช่ไหมครับผมน้องยูนิก็จะมี skill อัดและยิงอัดให้ heal ได้ใช่ไหมครับอันนี้แต่ว่ายูนิเนี่ยเขา heal แค่ตัวเองนะแต่ของ HELM นี่คือ heal ปาร์ตี้เลยนะครับซึ่งถือว่า skill ดีมากเลยครับผมนะ ดังนั้นก็หากใครสนใจนะครับผมนะจะลองกดกาชาก็กดได้ครับผมเป็นตัวละครที่ใช้ง่ายและก็ดันปาร์ตี้ได้ดีนะเอาละครับผมก็คงจะมาพูดคุยในส่วนของ skill คร่าวๆไปแค่นี้นะครับขอขอบคุณครับผมที่รับฟังจนจบนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ